เชิญพบกับการประกาศศักดากับการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยของออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรี สนามแข่ง EMMA European Mobile Media Association เป็นสนามแข่งมาตรฐานยุโรปที่มีโจทย์และกติกาการลงแข่งที่ยากและหินที่สุดของนักแข่งทั่วประเทศไทย และเพื่อการพิสูจน์ฝีมือของออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรี รถที่เสียเปรียบและทำยากที่สุดอย่าง SUZUKI SWIFT และเลือกใช้สินค้า Mercury Ground_Zero และรุ่นที่เลือกใช้ลงแข่งประเภทฟังเพราะในรถ E-1500 ยูโรด้วยมาตรฐานในการติดตั้งที่ถูกต้องในระดับสากล และเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพ การปรับจูนด้วยมืออาชีพที่ผ่านการเรียนรู้ตามหลักสูตรสากล และจากประสบการณ์การแข่งขันประกอบรวม จนวันนี้ออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรี ได้ประกาศศักดาด้วยการคว้าแชมป์ประเทศไทยในสนาม Final Season 2020-2021 มาครองได้สำเร็จ
คุณกิติศักดิ์นิวโรจน์ SQ E 1500 แชมเปี้ยนครับ
และในวันนี้ออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรีเปิดให้ลูกค้าทุกท่านได้สัมผัสกับเครื่องเสียงระดับแชมป์ของประเทศ สัมผัสกับเสียงเพลงคุณภาพระดับ high-end ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกเครื่องเสียงระดับคุณภาพ high-end จากทางออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรี กับทีมงานที่เป็นมืออาชีพ ร่วมสัมผัสประสบการณ์กับเครื่องเสียงติดรถยนต์ระดับแชมป์ของประเทศไทย และคุณภาพมาตรฐานของยุโรปได้แล้ววันนี้ ที่ร้านออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรี สนใจติดต่อสอบถามให้คำปรึกษาได้เลยที่ Facebook ออโต้ประดับยนต์ช็อปคนแต่งรถปราณบุรี YouTube IG และ TikTok ออโต้ประดับยนต์ปราณบุรี หรือที่ Line @auto499 หรือโทร 086 364 9071 083 027 4824